ชมกันต่อครับอีกช่วงหนึ่งของทวีชัยภาพยนตร์นะครับผม มันจะขึ้นโจรละ ขึ้นโจขึ้นโจ ทีมงานของ ทวีชัยนะฮะเยอะจริงๆครับผม หลายชีวิตฮะ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดชีวิต นี่ถ่ายจอสิบหก
ครับผมวันนี้ลงจอสิบหกครับ
ถ่ายจอสิบหก เตรียมความพร้อมข้างบน
วันหนึ่งสองสามสี่
สี่คน เตียงโยเตียงโย ใส่เกลียวนะจะนับ
นี่เราเซฟได้เคลียร์ได้โอ้อาชูลง
นะ
งกเซทุ่มอันนี้ก็ได้หัวขาดเนี่ย เชือกตกมาใส่ตา
บนนะ
อยู่บ้านไอ้ สามเวง โอ้ยเข้าไปแล้วลูก
ขึ้นจอครับผม ดูขึ้นจอบ้างนะนานๆทีนะครับ จอสิบหกนะครับจอสิบหก ใครดึงเร็วก่อนครับนี่ได้เปรียบครับ ดอลเลยโน้ได้เนาะ
ขายได้ เอาไว้หน้าท้องนะโอ้ไปเอาไป สองแท่นหมื่นหกเอารถ
เยี่ย ลวตีลวบอกตีแน่นอน
โอ้ย
ขึ้นจอเลยครับผม ตู้เซ็นเตอร์ว่างั้นครับผมตู้เซ็นเตอร์ ของใหม่ของใหม่ ตัวนี้แบบนี้ นี่แบบไหน ข้างละสี่ใบครับ ดูข้างในไม่เห็นนะ อุดมซาวนะครับของอุดมซาว ตัว center จะทำ surround นะ อนาคต ดูกี่จุดนะจุดหนึ่ง น่าจะเป็นห้าจุดหนึ่ง เป็นโจเรียบร้อย วัดมุม ทางนั้นฝั่งซ้ายนะ มาดูฝั่งขวานี่ ข้างละสี่ใบครับ อีกข้างหนึ่งนะ นี่เอามาเพิ่มนะครับผมเอามาเพิ่ม ตัว center เรียบร้อยนะครับโจ คลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ